ด่วนฝนจะหมดเมื่อไหร่หนาวจะมาวันไหนคลิปนี้มีคำตอบพยากรณ์อากาศเรามาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พรลุกลาใจทาง Facebook วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน และพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและแนวโน้มฝนหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้ในด้านของแนวร่องมรสุมค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆแต่ก็มีการสวิงตัวนะครับเดี๋ยวขยับขึ้นบนเดี๋ยวขยับลงล่างตามในด้านของแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดความชื้นเข้ามาบวกกับแนวร่องมรสุมที่ขยับเลื่อนลงมาสอดรับกับความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในขณะนี้จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้บางพื้นที่บางจุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็เริ่มตกบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างแล้วจากที่ก่อนหน้านี้นะครับฝนตกน้อยจริงๆตกกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ปริมาณของฝนยังคงตกน้อยแต่เมื่อวานนี้ 13 กันยายน 2568 เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาและเริ่มมีฝนตกหนักเข้ามาถี่ขึ้นนะครับจากที่มีฝนแค่รินๆไปปรอยฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาตกที่อื่นฟ้าร้องแต่บริเวณพื้นที่บางพื้นที่ก็ยังไม่ตกนะครับฟ้าร้องอ้อมไปอ้อมมาโดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมส่วนเมื่อวานนี้ในบางพื้นที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเลยนะครับ 13 กันยายน เป็นต้นมานะครับเริ่มมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในช่วงดึกนะครับประมาณ10นาทีและในช่วงเช้าประมาณ 20-30 นาทีในบางพื้นที่ก็เริ่มเกิดความชุ่มฉ่ำกันแล้วนะครับถ้าตกลงมาต่อเนื่องอีกก็น่าจะพอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับต้องรอลุ้นว่าฝนที่มาจะตกหนักต่อเนื่องไหมเกิดเป็นฝนดินไปปรอยฝนเล็กน้อยเช่นเดิมปริมาณน้ำก็คงจะยังไม่ได้นะครับก็ลุ้นอีกทีในช่วงปลายเดือนนี้ถึงอย่างไรก็ตามนะครับยังคงพอมีให้รุ้นเพราะในด้านของแนวร่องมรสุมเริ่มขยับลงมาแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างดังนั้นบริเวณพื้นที่ฝนที่ตกก็จะเพิ่มการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับและปริมาณฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นนะครับในด้านของแนวร่องมรสุมที่ขยับลงมาก็เป็นผลดีที่จะกระจายความชื้นเข้ามานะครับตลอดทั้งช่วงเลยช่วงนี้ตั้งแต่ 14 กันยายนจนถึง 16 กันยายนนะครับ หลังจากนั้น 17-19 กันยายนจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับและจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในทุกภาคของประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้น 20-21 กันยายน ฝนก็จะลดลงบ้างนะครับจากที่ตกมากในช่วงที่ 17-19 กันยายน 20-21 กันยายนฝนพักบ้างนะครับ และหลังจากนั้น 22-27 กันยายน ก็มีลุ้นในด้านของแนวร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่าง จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ และลุ้นในด้านของแนวร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว และเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตก ตามแนวของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านนะครับ จากที่คลิปเมื่อวานนี้ในด้านของแนวร่องมรสุม ในด้านของโมเดลให้เคลื่อนไปฝั่งบนนะครับ ส่วนในวันนี้แนวร่องมรสุมเลื่อนลงมาอีก หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนฝั่งล่าง ผ่านบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกมาบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ โมเดลอีกไกลนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ขอให้ติดตามด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โมเดลเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อน 11 นาฬิกา 14 กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงใหม่ 1.6 พะเยา 3.4 ทองผาภูมิ 3.4 ไทรโยค 3.8 กรุงเทพมหานคร 6 ฉะเชิงเทรา 9.4 ปราจีนบุรี 9 ชลบุรี 9.4 ปากช่อง 10.2 คลองตะเกลา 7.3 พัทยา 1.8 แกลง 5 จันทบุรี 8.6 ตราด 7.4 ประจวบคีรีขันธ์ 4.3 ทับสะแก 6.8 บางสะพานน้อย 8 ชุมพร 10.2 เกาะ 2 5.7 หลังสวน 12.1 ท่าชนะ 10.4 สุราษฎร์ธานี 5.3 หาดใหญ่ 4.1 15 นาฬิกา 14 กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่วิเชียรบุรี 1.5 นครราชสีมา 6 สุรินทร์ 7.8 สระแก้ว 10.1 ปราจีนบุรี 11 ฉะเชิงเทรา 5.6 คลองตะเกลา 4.8 ชลบุรี 4.4 พัทยา 6.4 ระยอง 6.3 แกลง 4.6 สอยดาว 11.7 คลองหาด 13.6 จันทบุรี 3.6 ตราด 5.4 ห้วยกระเจา 10.3 กาญจนบุรี 10.8 ไทรโยค 8.1 ทองผาภูมิ 4.7 สวนผึ้ง 10.4 ราชบุรี 8.6 เพชรบุรี 4.1 หัวหิน 7 ประจวบคีรีขันธ์ 5.7 ทับสะแก 8.1 บางสะพานน้อย 10.7 เชียงใหม่ 2.5 เชียงราย 3.5 สุราษฎร์ธานี 2.1 ทุ่งใหญ่ 9.3 บ้านนาสาร 7.2 นครศรีธรรมราช 7.8 ชะอวด 9.4 พัทลุง 9 ตรัง 6.2 บ้านคีรีวงศ์ 6.2 หาดใหญ่ 9.5 ปัตตานี 6 ยะลา 15.5 และนราธิวาส 2 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่บริเวณสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ